เต็งหนึ่งลดเวทมาบู๊ 165 ก็ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่สไตล์การชกค่อนข้างเหมาะกับ ONE เลยนะ ผมว่าแล้ว3ไฟท์ที่ผ่านมาก็ทำได้ดีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนจะไปแพ้ลูกหนักลูกแรงของนักมวยในรุ่น 170 อย่างไฟท์ล่าสุดนะครับที่เจอกับเจ้าแม็กซิมเนี่ยก่อนหน้านั้นก็ทำได้ดีนะครับแบบทำคะแนนมากำลังดีเลย แต่สุดท้ายมาโดนศอกกลับทีเดียวไปเลยนะ เจ้าตัวก็ออกมายอมรับแหละว่า 170 ปอนด์เนี่ยมันเหมือนจะหนักเกินไปสำหรับเต็งหนึ่งนะครับแรงปะทะไปเจอกับฝรั่งเนี่ยโอ้จะสู้ไม่ไหวสุดท้ายนะครับก็ตัดสินใจลดมาอยู่ที่ 165 ปอนด์เจอกับนักชกชาวเมียนมานะครับคุณมินอองอายุอ่อนกว่าเจ้าตัวเนี่ยถึง 14 ปีนะครับแต่เต็งหนึ่งบอกว่าหลังจากที่ลดลงมานะครับในการซ้อมการทำร่างกายเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองพลิ้วขึ้นมีความเร็วขึ้น แล้วก็มั่นใจว่าในรุ่นน้ำหนักนี้ตัวเองไม่น่าจะเสียเปรียบใครนะครับคิดว่าฟอร์มในไฟต์นี้เนี่ยน่าจะกลับมาดีเลยและถ้าเกิดผู้รับเหมารายใดกำลังหาวัสดุก่อสร้างคุณภาพดีสวัสดีโฮมมาร์ทมีให้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมเสาเข็มตัวไอบ่อพักแผ่นพื้นรับน้ำหนักที่สนใจสามารถติดต่อตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ได้นี้เลยนะครับความจริงผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ออกมาพูดตลอดว่าเต็งหนึ่งควรลดเวทได้แล้วเพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้เป็นมวยที่ตัวสูงมากนะครับคือตัวใหญ่ก็จริงแบบดู chubby อะเนาะลดลงมาได้หน่อยหรือถ้าลดลงไป 155 ได้ยิ่งดีแต่ก็เหมือนเป็นการค่อยๆลดแหละผมว่า 165 ก็ดูจะเหมาะสมนะครับก็มาลุ้นกันว่าไฟต์นี้เจ้าตัวจะหาฟอร์มเก่งเจอหรือเปล่านะครับแฟนมวยล่ะครับคิดเห็นยังไงกับการลดเวทของเต็งหนึ่งคิดว่าไฟต์นี้จะเป็นไฟต์ที่ดีของเจ้าตัวหรือเปล่าคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ